เปิดหุ่นล่าสุด บุ๋ม-ปนัดดา หลังคลอดลูก2 เดือน ไม่น่าเชื่อผอมขนาดนี้ คลอดลูกได้เพียง2 เดือน หุ่นแม่บุ๋มกลับมาเป๊ะปังไวมาก จนใครเห็นเป็นต้องว้าว ขอเคล็ดลับความเป๊ะไวๆแบบนี้กันอย่างด่วนเลย เป็นคุณแม่ลูกอ่อนอีกหนึ่งคนที่สวยแซ่บหุ่นเป๊ะไม่มีเปลี่ยนสำหรับบุ๋ม-ปนัดดา วงศ์ผู้ดี บอกเลยค่ะแม้ว่าจะเป็นแม่ลูกอ่อน ทำงานในวงการบันเทิงและทำงานเป็นประธานมูลนิธิองค์กรทำดี ประสานงานแทบจะ 24 ชั่วโมง แต่แม่ยังสวยเป๊ะไม่มีโทรม และวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องหุ่นล่าสุด หลังจากที่เพิ่งคลอดลูกชายได้เพียง 2 เดือน เป็นภาพที่เธอสวมชุดเดรสเข้ารูปสีแดงขณะไปเวทีคอนเสิร์ตของแซม ยุรนันท์ บอกเลยค่ะว่าชุดนี้ทำให้เห็นชุดว่าหุ่นแม่นั้นปังมากเวอร์ ทั้งเอวเอส ทั้งหน้าท้องแบนราบ จนไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ ว่านี่คือแม่ลูกอ่อนจริงๆ ขอปรบมือรัวๆเลยจ้าแม่บุ๋ม